วันดู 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 ทำไมแม่นั่นเสียงดังจังเลยล่ะ ใครรู้บ้างนะ พระเจ้าร้องอีกแล้ว ไม่ยอมให้ฉันหลับสบายๆเลยหรือไงกันเนี่ย มีอะไรร้องไห้ทำไม มีอะไร ร้องไห้ทำไม บอกมาสิมีอะไร อยากจะเข้าห้องน้ำเหรอ แค่นั้นสินะได้ ฉันทำให้ฉันเป็นคนใช้บ้านตัวเองสินะ แม่แกน่ะไม่มีปัญญาจ้างพยาบาล ฉันไม่ได้พูดดูถูกน้องสาวแกนะ แต่ว่าพยาบาลจริงๆนะ ฉันถามหน่อย น้องสาวกับพยาบาลมันเหมือนกันนักหรือไงกันเนี่ยฉันอยากรู้ ช่างมันเถอะ จะพูดให้เสียเวลาทำไม เออ เออลุกขึ้นพระเจ้าอย่าร้องดังอย่าตะโกนนะเดี๋ยวจะมีคนคิดว่าฉันทำร้ายลูกสะใภ้อีกอย่าตะโกนนะอย่าร้องดังมาฉันจะช่วยเธอยืนเองมาลุกขึ้นดีๆ
แม่
อืม เออเบาๆจับฉันไว้นะเบาๆ เออเบาๆจับฉันไว้ โอ้ยอย่าร้องนะ อย่าร้อง อันนี้ มานี่ มาเร็ว เร็วเข้า ฉันยกเธอไม่ไหวนะทีละก้าวฉันยกไม่ไหวนะ ค่อยๆเดินนะ เข้าใจไหมค่อยๆเดินไปเร็ว อ่า ค่อยๆเดินนะ พระเจ้าทำไมถึงทำร้ายฉันแบบนี้เนี่ย ฉันทำอะไรลงไป อายุป่านนี้ยังต้องมารับใช้คนอื่นอีกเออฉันมีภาระหลายอย่างนะ เข้าไปข้างในได้แล้วเสร็จแล้วก็เคาะประตูนะราชินี เอาล่ะฉันจะรอข้างนอกนะรีบไปซะเอาล่ะรีบไปซะ เร็วเข้าไป ฉันทำได้แค่นี้ล่ะไม่มากไปกว่านี้แล้วจะคอยเฝ้าให้ ฉันมีแค่นี้สินะ ยามอย่างฉัน จะต้องเอาแต่รอรอ เออพระเจ้าได้ถ้าจะเปิดให้นะ ฉันเปิดแล้ว มาเร็ว เดินระวังระวัง รู้สึกดีขึ้นหรือยังล่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอต้องการแล้วสินะเอาเลยเอาเลยอยากได้อะไรก็สั่งเลยนะ แม่แกน่าจะมาอยู่ที่นี่ จะได้เห็นว่า เธอทำให้คนอื่นน่ะลำบากแค่ไหน ทำเป็นคิดว่าพวกฉันจะไม่ดูแลเธอ ดูสิ อ่า ฉันดูแลดีจะตาย และไม่ใช่แค่นั้นนะ ไหนยังจะมากวนฉันอีก มาเร็วราชินี มานั่งเร็วราชินี นั่งลงนะ นั่งลงเบาๆ อ่า ฉันจะช่วยนะ เบาๆ อ๋อ เบาๆสิ พระเจ้า ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ ฉันไม่ได้ทำอะไร
แม่ แม่ ขาหนูมันปวดมากเลยค่ะแม่
ใช่ ก็เธอตกจากที่สูงนี่นา กระดูกก็ต้องหักสิ มันก็ต้องปวด จะให้รู้สึกเหมือนมดกัดเหรอ กรรมใดใครก่อยังไงล่ะ ฟังนะ ฉันรับใช้เธอลำบากจะตาย เธอน่ะก็ต้องเจ็บปวด เพราะบาปกรรมของเธอ เธอทนปวดด้วยนะ เข้าใจไหม เรียบร้อยก็นอนซะ นอนให้ดีๆนะ อ่า ไปละ
แม่เธอเป็นมนุษย์นะเธอกำลังลำบากด้วยไม่มีใครจากบ้านเธอคอยดูแล บอกผมสิเธออยู่บ้านนี้ทำไมก็เพื่อไม่ให้เราโดนแจ้งความใช่ไหม มันไม่ใช่หน้าที่ของเราเหรอที่ต้องคอยดูแลและช่วยเหลืออาชนาเอาไว้แม่ช่วยปฏิบัติกับเธอดีๆหน่อยได้ไหม
อ่า ขาเธอปวดใช่ไหมล่ะ ขาเธอปวดใช่ไหม แล้วเก็บยาแก้ปวดไว้ตรงไหนกันล่ะ อันนั้นเหรอ ได้ ฉันจะไปเอามาให้นะ เอาล่ะ ฉันเป็นพยาบาล เรียบร้อยแล้วนะ ฉันเป็นยาม ให้เธอเสร็จแล้ว อ่าฉันจะเป็นคนเฝ้าไข้ โอเค จะไปเอายาให้ อ่า ฉันไม่ได้เรียนหนังสือ ฉันเลยไม่รู้ว่ายาพวกนี้มันเขียนว่าอะไร ดูยาเธอสิ เอามันออกมา อันนั้นใช่ไหมล่ะ โอเค จะเอาน้ำใช่ไหม แต่คงจะไม่เคี้ยวยาสินะ ฉันจะไปเอาน้ำให้ ฉันจะให้น้ำกับเธอ ราชินีจะได้กินยา เอานี่ราชินี เดี๋ยวนะ ฉันจะเอายาให้ อ่า อ้าปากได้ไหมล่ะ อ้าปากสิ เยี่ยมแล้ว ดื่มน้ำซะ ว้าว ราชินีกินยาแล้ว พอแล้วใช่ไหม กินน้ำซะนะ อ๋อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืม เดี๋ยวก่อน
แม่
ไม่ ฉันไม่อยู่หรือไง กลัวไปทำไม ฉันอยู่นี่ เอาราชินีนอนซะนะ ฉันจะได้นอนบ้าง อ่า เร็วเข้า นอนสิ เอ่อ เอานี่ จะทำตัวเป็นเด็กทำไม ปล่อยสารีฉันนะ ปล่อยสิ
อืม
อืมคุณมาโนหาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อาจู เป็นยังไงบ้าง
โอ้เบา
เบาๆลูกเบาๆ เออ
ๆเป็นยังไงบ้าง
สุโรชนา ไม่ต้องห่วงหรอกนะอาการอาชนาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม
เออพูดถึงอาชนาแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมมานะ
โอเค
อืม
คิดว่ามานาฟกับอาชนาจะได้หย่ากันฉันจะได้ไม่ต้องมองเห็นหน้าคนพวกนี้อีก ไม่รู้ว่าทำไมชอบหาข้ออ้างมาอยู่ที่นี่เรื่อยๆ ไม่รู้ว่าพระพิฆเนศ อยากจะให้พวกมันหาข้ออ้างเพื่อที่จะมากวนประสาทฉันหรือไงกันก็ไม่รู้นะ ฉันจะต้องกดความโกรธของตัวเองไว้นานแค่ไหน
อาชู พี่ทำผิดไปแล้ว พี่อยากให้แกอภัยให้พี่ด้วยนะ แต่พี่จะไม่ขอร้องแกหรอกนะ แกเป็นคนที่พี่พูดเสมอว่า เราเป็นพี่น้องกัน ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกบาดหมางใจกัน เออ
พี่
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ไม่รู้ว่าพี่พูดตอนโกรธนั้นออกมาได้ยังไงกันนะ แกเป็นน้องสาวที่พี่รักมากเลยนะแต่พี่ กลับพร้อมตัดสัมพันธ์กับแก ทั้งๆที่พี่เป็นพี่ใหญ่แท้ๆไร้ไร้สาระมากเลย
พี่ ในความโกรธของพี่ มันมีความรักอยู่ในนั้นด้วย เรา ไม่โกรธคนที่เรารักมากใช่ไหมใช่ไหมคะพี่ พี่คะ วันที่พี่ ตัดสายสัมพันธ์กับหนูแต่ว่า หนูไม่ได้ตัดสายสัมพันธ์กับพี่เลยนะคะ ความรักของน้องสาวจะทำให้พี่กลับมาหาหนูอยู่เสมอ พี่คะ พี่มีน้องสาวสามคน และในอนาคต พี่ก็ยังจะมีสามคนวาชูวาชลี จะไม่ผูกสายสิญจน์ให้พี่ถ้าหนูไม่ผูกให้พี่ก่อนใช่ไหมล่ะคะใช่ไหมคะพี่ อาชู บอกความจริงมาได้หรือยังฮะ แม่ หนูไม่เคยปิดบังอะไรแม่เลยใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่หนู พยายามจะโกหก แม่ก็จับได้ตลอด เอาเลยค่ะ แม่อยากถามอะไร บอกมา ว่าเมื่อคืน สวิตาได้ทำอะไรไม่ดีกับแกไหม ไม่ค่ะแม่ มันไม่จริงเลยอะ เพราะว่าเธอส่งไวชลีกลับบ้าน ดังนั้นแม่ก็เลยคิดว่า
ไม่แม่
เมื่อวาน แม่ของมานาบได้ช่วยหนูเอาไว้
อ๋อ
ไปเอาชามาเร็วเข้าพ่อแกน่ะหิวชาแล้ว ทำไมไม่ไปซื้อไร่ชาไร่อ้อยชงกินเองเลยล่ะไปเร็ว ไปสิ ไปรีบไปไป อืม อืม
สวิตา
อืม
ขอบคุณมากเลยนะ
ทำไม
เมื่อคืนไม่ว่าทำอะไรเพื่อลูกสาวฉัน ฉันได้ยินมาว่า ในตอนที่เราลำบากพระเจ้าจะประทานพรมาช่วยเรา และเมื่อวานเธอก็เป็นเหมือนกับพรจากพระเจ้าที่มาช่วยลูกสาวฉัน ฉันพูดจริงนะ ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไง ฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่มีทางลืมเรื่องที่เธอทำกับลูกสาวฉันหรอก
สุโลชนา ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะ ฉันทำตามหน้าที่ ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นฉันก็คงจะ ช่วยไว้เหมือนกันแหละ ยังไงเราก็ยังมีน้ำใจนะ มัวยืนอยู่ทำไมกันล่ะไปข้างนอกไปเดี๋ยวชาเนี่ยจะเย็น
ได้
อืม อืม แค่เอายาให้ลูกสาวมันกินก็มาอวยว่าเราเป็นพรพระเจ้าซะแล้ว
อาชู เราจะไปแล้วนะ แต่ว่าดูแลตัวเองด้วย เข้าใจไหม
ไม่ต้องห่วงหรอกนะพี่สุโรชนา อาชนาเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูแลเอง ถ้าอาชนายังยืนไม่ได้ผมก็ไม่วางใจหรอกนะวางใจไม่ได้เด็ดขาด
คุณดาโมดา เราขอบคุณมาก ขอตัวก่อน ลาก่อนนะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวผมไปส่งนะ
ดูแลตัวเองนะลูก
เออ
นี่ดื่มช้าซะก่อนนะครับ วางไว้ตรงนี้ลูก
ตอนนี้เนี่ยเราจัดการกันเรียบร้อยแล้วเราไม่ควรเลื่อนการแต่งงานนะครับ
ใช่เราได้เลิกดีแล้ว ทางเราก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องห่วงนะครับทุกอย่างจะเรียบร้อย ใช่ อาชนาควรจะหายดีก่อนการแต่งงานนะครับ แล้วอาชนาเป็นยังไงบ้าง
สบายดี อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีเลย การแต่งงานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีอาชนา ใช่
คุณมโนหา
ครับ
ผมคุยกับหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วเขาเอาดวงของวาชากับสาธิตมาเทียบกันเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยเหมาะมากเลย
ยี่สิบห้ากุมภาเหรอ แต่เราจะจัดเร็วขนาดนั้นได้ยังไงล่ะคะ
แม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราจะจัดการงานแต่งแบบง่ายๆ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่แบบนั้นเลย เราจะทำทุกอย่างตามธรรมเนียม แต่ว่าไหนเราจะต้องเชิญญาติอะไรอีกล่ะ
เราจะจัดการเอง สุโรชนาถ้าเรามั่นใจ งานยากก็จะกลายเป็นงานง่าย
ได้เลย ยี่สิบห้ากุมภา โอเคนะวาชู
แล้วแต่ค่ะแม่ หนูเออ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว